Crypto Top Trend สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะ โดยข่าวแรกนะครับเราไปที่ผู้บริหารของ Binance นะครับหลบหนีออกจากไนจีเรียนะครับหลังบริษัทเนี่ยโดนฟ้องข้อหาเลี่ยงภาษี แล้วก็ให้บริการด้านการฟอกเงินเนาะเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาก็มีรายงานนะครับว่าผู้บริหารของ Binance เนี่ยที่ถูกควบคุมตัวอยู่ทางไนจีเรียนะครับในห้องกักขังเนี่ยได้หลบหนีออกโดยใช้หนังสือเดินทางปลอมเนาะเพราะว่าระหว่างที่เขาได้รับ สิทธิพิเศษนะครับให้กับการอำนวยความสะดวกต่างๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่โดนจับใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ย ก็ได้สิทธิพิเศษในการใช้มือถือหรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะและเขาก็ได้นะครับ ทำการหลบหนีไปนะครับโดยคุณนาดีนนะครับแล้วก็คุณเชเกตนะครับสองคนนี้นะครับที่เป็นผู้บริหารของ Binance เนี่ยเขาก็ได้หลบหนีออกไประหว่างที่เขาเนี่ยได้เดินทางไปละหมาดเนาะซึ่งสิ่งนี้เองครับก็เลยทำให้เขาใช้จังหวะนั้นเนี่ยทำการหลบหนีไปนะครับซึ่งทางรัฐบาลไนจีเรียเขาบอกว่าเขาเนี่ย สามารถเดินทางไปในส่วนของตัวเครื่องบินนะครับที่เป็นเครื่องบินของตะวันออกเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าสามารถบินไปได้ยังไง เพราะว่าหนังสือเดินทาง หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยยังอยู่กับรัฐบาลไนจีเรีย ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาสามารถเดินทางไปได้นั่นแสดงว่าเขาเนี่ยใช้หนังสือเดินทางปลอมนะแต่ก็ยังไม่สามารถสืบทราบได้ว่าใช้หนังสือเดินทางปลอมเนี่ยได้อย่างไร แล้วก็ใครเป็นคนอำนวยความสะดวกอะไรให้นะสิ่งนี้เองครับก็เลยทำให้เนี่ยตัวของทาง Binance ไนจีเรียเนี่ยกำลังนะครับอยู่ในช่วงของระหว่างการถูกสืบสวนสอบสวนเนาะเพราะว่าการที่เขากักขังแล้วก็ขยายระยะเวลาขังในส่วนของตัวนาดีนไว้เนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะเข้าไปสืบว่าให้คุณเนี่ยเปิดเผยข้อมูลมานะว่าลูกค้าของคุณเป็นใครแล้วก็ใช้ในการฟอกเงินยังไงเนาะซึ่งเขาบอกว่าหลักฐานที่บอกว่า Binance ของไนจีเรียเนี่ยทำการฟอกเงินแล้วก็เลี่ยงภาษีเขาบอกว่ามีมูลค่าแบบหลายพันล้านดอลลาร์เลยนะครับเพื่อที่จะทำการสนับสนุนผู้ก่อการร้าย ซึ่งสิ่งนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะว่ายังไม่มีหลักฐานเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสองคนนี้ไม่ว่าจะคุณนาดีนแล้วก็คุณเทเกนนะครับสองคนนี้เขาก็ได้หลบหนีออกไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าว FUD ข่าวหนึ่งครับที่ออกมาบัฟในส่วนของตัว Binance นะแถวนี้เองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีข่าวร้ายๆแบบนี้ออกมาครับเพื่อนๆก็ต้องจับจ้องตลาดดีๆนะเพราะว่าช่วงนี้นะครับที่จะเป็นช่วงที่ตลาดมันกำลังจะดีดตัวขึ้นเนาะเพราะว่าทุกๆครั้งที่มีข่าวดีตลาดเนี่ยมักที่จะเริ่มที่จะลงแล้วแหละนะครับถ้าเกิดมีข่าวร้ายเนี่ยแสดงว่าตลาดนี้เริ่มจะดีดตัวเนาะซึ่งวันนี้เองนะเหรียญต่างๆนะครับก็บวกขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น Floki Pepe Ustc Luna Classic BNB นะครับ SOL ก็บวกกันมาและกระทั่ง Bitcoin นะครับก็บวกมาที่ 69,000 ขึ้นไปนะครับเกือบใกล้ all time high ของปี 2021 ได้แล้วเนาะก็ตอนนั้น 69,900 ถูกไหมอ่ะอันนี้ 69,400 นะเดี๋ยวก็อาจจะไป 73,000 อาจจะไป 90,000 ก็ได้ อันนี้เราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เพราะว่าตอนนี้กำลังดีเลยนะ เพราะว่าตลาดเนี่ยกำลังที่จะได้รับแรงหนุนจากในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF นะที่มันมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามาบ้างแล้วนะครับ เพราะตอนนั้นที่มันมีเม็ดเงินหายไปถูกไหมอ่ะก็คือการพักตัวของตลาดนั่นแหละนะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มัน มีเหตุผลมากมายเนาะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถหาเหตุผลมาตัดสินในส่วนของโลกคริปโตได้แล้วคือมันอยากจะขึ้นก็ขึ้นแล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่ามันขึ้นเพราะสาเหตุอะไร แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วยว่ามันลงเพราะสาเหตุอะไรอย่างแบบ 100%แบบจริง ๆ จังๆเนาะและคุณเควินสเวนสันนะครับนักวิเคราะห์ชื่อดังครับเขาก็ได้คาดการณ์ว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะพุ่งไปแตะที่ 76,000 ดอลลาร์ได้ในระยะเวลาสั้นๆนั้นนี้เนาะซึ่งคุณเควินนะครับเขาได้ออกมาคาดการณ์ในส่วนของสภาวะตลาดของตัว Bitcoin ณตอนนี้ในระยะสั้นๆนะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันก็อาจจะร่วงลงไป 64,000 นะแต่เนื่องจากรูปทรง ส่วนหัวแล้วก็ส่วนไหล่ของมันที่มันกลับตัวเนี่ยมันจะเป็นแนวโน้มส่วนของขาขึ้นเนาะจากกราฟนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่า เนื่องจากว่าตอนนี้ Bitcoin เนี่ยกำลังประสบความสำเร็จในส่วนของตัวแนวต้านนะโดยคุณสเวนสันเขาคาดการณ์ว่า Bitcoin จะพุ่งไปแต่ที่ 76,000 ดอลลาร์ได้เนื่องจากว่าเขายังสังเกตเห็นตัวบ่งชี้นะ moving average อะไรพวกนี้บ่งบอกว่า Bitcoin เนี่ยทรงมันเข้าแล้วคือเข้าแบบในส่วนของตัว value หรือว่าค่าเฉลี่ย MACD อะไรต่างๆเนี่ยมันบ่งบอกว่า Bitcoin กำลังจะขึ้นโน้นลักตามการที่เขาคาดการไว้นะกับผู้ชมของเขากว่านะครับ 70,000 กว่าคนเนาะเขาก็บอกว่ามันจะไปที่ประมาณ 76,000 ได้แล้วนะ ซึ่งก็บอกเขาว่าหลังจากนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีแรงในส่วนของการส่งของตัวพาราโบลาแบบนี้อีกครับก็อาจจะไปเทที่ 90,000 ได้เลย อันนี้ก็เราก็ต้องมารอลุ้นครับว่ามันจะเป็นไปได้ตามที่เขาคาดการไว้ไหมแต่ว่าเราก็เอาใจช่วยนะครับว่าให้มันขึ้นไปได้แบบนั้นนะไม่ว่าใครนะครับก็จะได้กำไรจากเหรียญตัว Bitcoin เหรียญคริปโตอื่นๆที่นะครับเมื่อ Bitcoin ขึ้นยังไงเหรียญอื่นก็ขึ้นก็ทุกคนก็จะได้กำไรกันทั่วหน้าเนาะอันนี้ก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับโปรเจกต์ Bitcoin Layer 2 ของ Tron นะอาจรองรับ Wrap ตัว USDT นะครับของตัว Tether ในอนาคตเนาะสิ่งนี้เองครับเมื่อช่วงเดือนกุมภาที่ผ่านมานะครับคุณจัสตินซันผู้ก่อตั้ง Tron เนาะเขาก็ได้วางแผนกำลังพัฒนาตัว Bitcoin Solution หรือว่า Bitcoin Layer 2 Solution เนี่ยเพื่อที่จะให้สามารถทำการโอนย้ายเงินต่างๆ หรือเหรียญต่างๆ จากตัว Tron ไปยังเครือข่าย Bitcoin ได้ ซึ่งก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ย Tron กำลังหาวิธีนะครับให้ตัว Bitcoin Layer 2 สามารถรองรับตัว Wrap Ustc ได้ซึ่งจะส่งผลให้นะครับเงินนับพันล้านไหลเข้าสู่เครือข่ายของ Bitcoin ซึ่งในขณะนี้นะครับเครือข่าย Tron เป็นบ้านหลังแบบต้นๆเลยของตัว USDT เนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่า Tron เนี่ยมันมีเงินหมุนเวียนอยู่ในตลาดอยู่เนี่ยตอนนี้ก็คือ 1.04 แสนล้านดอลลาร์คือว่ามันจะมีในส่วนของตัว USDT แล้วก็ USDC ถูกไหมครับอันนี้ก็ตัว USDT เนี่ยจะมีอยู่ในส่วนของ Tron ซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็แบนในส่วนของตัว USDT นะเพราะว่าเขาจะเอาตัว Ustc Ustc เนี่ยเป็นหลักเพราะว่าอเมริกาเขาเน้นในส่วนของตัว Ustc เนาะเพราะว่าเขาต้องการที่จะเนื้อก็ว่าไงล่ะมันกินส่วนแบ่งของตลาดของตัว USDT เพื่อที่จะไม่ให้เนี่ยคนใช้ตัว USDC มากนะ อันนี้ก็ตัว USDC เนี่ยมันก็เป็นตัวฝั่งอเมริกาเป็นตัว back นะครับอันนี้ก็ต้องแข่งขันกันต่อไป แต่ทรอนเขาก็ได้บอกว่า ในส่วนของตัวเหรียญ stablecoin หลักอย่างตัว Ustc เนี่ยอาจจะไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องโปรเจกต์นี้มากนะ เพราะว่าที่ผ่านมาตัว Circle เนี่ยผู้ออกเหรียญได้ยุติการให้บริการการสร้างเหรียญบนเครือข่าย Tron ก็คือจะไม่มีตัว Ustc อีกต่อไป ซึ่งสิ่งนี้เองครับถ้าเกิดว่าเครือข่าย Layer 2 Solution ของ Bitcoin ของ Tron ที่กำลังทำอยู่เนี่ยถ้าเกิดมาประสบความสำเร็จจริงๆครับในอนาคตเนี่ยจะมีเงินหลั่งไหลเข้าไปแบบจำนวนมากเลยเพราะคนเขาสนใจตัว Layer 2 เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นนะครับตัว Ordinal ถูกไหมที่มันพุ่งขึ้นไปแรงมากนะครับเพราะว่าคนเนี่ยไปทำในส่วนของ NFT ในส่วนของ Bitcoin นี่คือใคร Bitcoin เริ่มใช้กันมากแต่ว่าในส่วนของค่าธรรมเนียมอะไรพวกนี้มันก็ยังเยอะอยู่ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิด Tron มาทำเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจและคนจะหันไปใช้ในส่วนของเครือข่ายของ Bitcoin มากขึ้นเนาะสิ่งนี้เองครับก็จะทำให้เงินหลั่งไหลเข้าไปอีกเยอะแยะมากมายอันนั้นเองครับอาจจะทำให้ในส่วนของ Ustc เนี่ยอาจที่จะต้องหันมามองในส่วนของตัว Tron ใหม่ก็ได้ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนจับตาดูเรื่องนี้ครับว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจมากนะถ้าเกิดว่าเขาทำได้แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะยังพัฒนาอยู่แต่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าเชื่อมั่นได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้แน่นอน ถ้าเกิดว่าในส่วนของคนที่หลั่งไหลเข้ามาใช้ในส่วนของตัวเครือข่าย Bitcoin มากขึ้น ก็ตัวนี้แหละครับจะเป็นอีกหนึ่งอาจจะเป็น story ใหม่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรามี story ในส่วนของ NFT Metaverse ในส่วนของตัว bull run ครั้งก่อนถูกไหมครับมารอบนี้เรามีในส่วนของตัวเรื่องที่เข้ามาผลักดัน Bitcoin ให้ไปแตะ all time high ได้อย่างเช่นตัว Bitcoin ETF ถูกไหมครับอ่ะครั้งหน้าเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของตัว DeFi แล้วก็เรื่องของตัว Bitcoin Layer 2 Solution ตัวนี้ก็ได้ อันนี้เราก็ต้องมารอดูครับว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มันแง้มๆมาแล้วถูกไหมมี Ordinal เป็นตัวเปิดประเด็นชูโรงเนาะอันนี้ก็ต้องรอไปดูติดตามกันนะครับ ต่อมาครับธนาคารอย่างตัว Standard Chartered คาดว่าราคาของ Ethereum เนี่ยอาจพุ่งแตะ 14,000 ดอลลาร์ได้ในปีหน้าเนาะโดยในส่วนของรายงานวันที่ 25 นั้นตัว Standard Chartered นะเขาก็เป็นธนาคารข้ามสัญชาติของอังกฤษนะเขาได้ระบุว่า Ethereum เนี่ยซึ่งเป็นเหรียญคริปโตที่มีมูลค่าเป็นอันดับ 2 รองมาจาก Bitcoin เนี่ยเขาบอกว่า อาจจะสามารถทำราคาไปแตะ 8,000 ดอลลาร์ได้ภายในสิ้นปีนี้ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทะยานไปที่ 14,000 ดอลลาร์ได้ภายในปี 2025 นะ โดยคุณจาฟรีเครนดิกเนาะก็หัวหน้าฝ่ายวิจัยสกุลเงินต่างประเทศ แล้วก็ Cryptocurrency ของธนาคารเขาได้ออกมากล่าวว่า ถ้าเกิดว่าตัว Ethereum Spot ETF เนี่ยได้รับการอนุมัตินะครับภายในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับเขาก็บอกว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาขับเคลื่อนแล้วก็การอัปเกรดตัว Dencun ล่าสุดของเครือข่าย Ethereum ที่ทำให้ Ethereum เนี่ยมีค่าธรรมเนียมที่มันถูกลงแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น จะทำให้ต้นทุนมันถูกลงและคนหันมาใช้ Ethereum มากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ส่งเสริมทำให้ราคามัน ขึ้นไปถึงขนาดนั้น และก็ตอนนี้มีบริษัทแล้วก็กองทุนหลาย ๆ กองทุนที่ยื่นเอกสารสำหรับตัว Ethereum Spot ETF แก่กลตของสหรัฐแล้วนะครับ โดยมันจะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ในส่วนของการลงทุนแบบเดียวกับตัว Bitcoin Spot ETF แล้วก็ในส่วนของตลาดหลักทรัพย์อื่นๆเนาะอันนี้ก็คือเหมือนกันก็ให้เรานึกสภาพตัว Bitcoin Spot ETF เลยนะครับ และเขาบอกว่ามันจะสามารถทำให้ตัว Ethereum เนี่ยไปถึง 14,000 ดอลลาร์ได้ภายในปี 2025 อันนี้เราก็ต้องมารอลุ้นกันครับเพราะว่าขณะนี้ Ethereum เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 3,000 ดอลลาร์นะครับ 3,400 3,500 อะไรประมาณนั้นเนาะ อันนี้ก็อยากที่จะให้มันไปถึงเร็วเนาะเพราะว่าถ้าเกิด Ethereum ไปถึงนั่นหมายความว่าตลาด Altcoin Season มันก็จะไปถึงเหมือนกันนะ เพราะว่า Ethereum ขยายตัวขึ้น Market Cap มันก็ขยายขึ้น แล้วก็เหรียญอื่นก็จะมีในส่วนของส่วนแบ่งการตลาดมากขึ้น ขยายได้ขึ้นไปตาม อันนี้ก็เป็นเรื่องดีสำหรับเหรียญ Altcoin อื่นเนาะเพราะว่าตอนนี้หลายๆ คนเนี่ยจับจ้องนะครับ สิ่งที่เรารอคอยกันมาคือว่าฤดูกาลของ Altcoin Season เพื่อที่จะทำให้เหรียญเล็กเหรียญน้อยเหรียญมีมหรือว่าเหรียญที่กำลังจะเติบโตเหรียญที่เกิดมาใหม่เนี่ยพยายามที่จะดีดตัวเองขึ้นแล้วก็อยากจะให้มันขึ้นเร็วๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวดีเยอะแยะมากมายเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์จากตัวนักวิเคราะห์นะครับหรือว่าในส่วนของตัว The Standard เขาคาดการณ์ว่าตัว Ethereum จะได้รับการอนุมัติไปในเดือนพฤษภาคมนี้เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ